มา
มาฉีดยาค่ะ
เสร็จหนึ่งคนค่ะ
พร้อมไหมคะ
<laughs> ไม่ไว้ใจไม่ไว้ใจ
<laughs>
หรือยก
หนึ่งสองสามไปแล้ววู้ ไปมามาไปมามา ไม่ทัน
โอ้
อุ้ยอุ้ย โอ้ยไอแบบ มาโรงพยาบาลไอเลยนะ
ไอโชว์เลย
ไอโชว์เลยค่ะ
มา
มาฉีดยาค่ะ
เสร็จหนึ่งคนค่ะ
พร้อมไหมคะ ฉีดยาค่ะ
พ่อ
ค่ะ นั่งลงก่อนลูก
เดี๋ยวมันมองพี่ฟ้าไม่ไม่กลัวพี่ฟ้าหาย ไม่ไปเดินหนูหูข้างในนะคะ ไปเดินหนูหูเลยนะคะเอาให้ดังเลยนะคะ
นี่เธอแพลนไหมเนี่ยว่าเสื้อกับรองเท้าต้องเข้ากัน
ก็แผ่นนิดหน่อยเพราะว่าตอนแรกมันใส่สีแดง
เข้ากันเฉย
ไปลูก
อ่ะลงโลกอ่ะ อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> เฮ้ยเขาทำอะไรกันแน่เขาทำอะไรกันแน่
ไปสิลูก
แต่เล่นไหม นั่งไหมอืม
ฮะ ยืนได้แล้วเหรอยืนช่างได้เลยเหรอ
เราวัดความสูงหน่อยได้ไหมลูก
ไม่ถึงเหรอถึงเหรอเออถึงแล้ว
<laughs> ไม่ไว้ใจไม่ไว้ใจ
ไม่ไว้ใจอยากกลับไปหาพี่ฟ้า
อ่า
วัดอุณหภูมิไหม
มันจะก็แลบเบียดแดงใช่
โอเคสามสิบหกจุดห้าค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
คนต่อไป
เจ็ดจุดสี่คนนี้ล่ะผอมกว่าหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยืนดีๆก่อนลูก อัญญายืนดีๆ ไม่ใช่ยืนดีๆยืนดีๆว่า
แบบว่าเบากว่านะ
อัญญายืน
เข้ากัน
นี่ขนาดไม่กินข้าวเนี่ย อ่ะยืนยืนตรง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 
นี่นี่ดูพี่เขาวัดนี่ยืนเฉยๆสิยืนตรงๆก่อนลูก นี่ไงนี่ไงเสร็จแล้วเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
หรืออย่าหดตัวสิลูก
อย่ายืนแบบยืนไม่ตรงอ่ะเอามาเอามาเอามา
ยืนตัวตรงๆสิลูก
ไม่ต้องกลัวนี่มาจับแบบนี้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 
ไม่มีอะไรไม่ต้องกลัว
โอ้โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอ๊ยยืนตรง
ได้ไหม
ๆดูเขางอตัวใช่ไหม
ต้องนอนแล้วแหละมั้ง
ได้ละได้ละ
โอ้เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว โอ้โห
เอาอะไรมากดหัวหนูนะคะ
ดูนี่ดูนี่ ดูดูนี่ดูนี่ดูนี่เห็นไหมหมุนหมุนเห็นไหมหมุนหมุน
ไม่ไหวแล้ว
ห้าสิบหกจุดห้าค่ะ
หนึ่งสอง หนึ่งสองสามไปแล้ววู้
อ่าไอ้ยาบ้า
ไปมามาไปมามา
อ้วนยิ้มเหงือกบานเลย
หนึ่งสองสาม ชอบชอบแต่พ่อปวดหลังแล้วลูก
อ่ะพ่อเป็นคนเริ่มนะ
เดี๋ยวใจเย็น ทีละคนทีละคนลูก
พอพ่อรู้ว่าน้ำหนักสิบเอ็ดเท่านั้นละ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ สวัสดีครับ เอามาเอามา หนึ่งสองสาม
ในโรงเรียนค่ะ
ปวดหลัง เมื่อวานเพิ่งเล่น ฟิตเนสหลังมาดู
วันหลัง
อ่าเดี๋ยวใจเย็นลูกใจเย็นทีละคนทีละคน
ใช่
หนึ่งสอง สาม มาเรื่อง อะไรอีก one two three ไปอ่ะไป สาพาไปบน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พ่อช่วยจับเลยนะ
ว้าว ไปทางนู้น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 ไม่ใช่เขาไม่เล่นแบบนี้ลูก
มา
อ่ะไป ไปมามาอ่ะนั่งลง sit down sit down
อุ้ยโอ้หัวชนโอ้ลูกสาว
one two three go ว้าว เห็นปะ
ไม่ยิ้ม
ฝั่งนี้มาฝั่งนี้ นี่ฝั่งนี้นะคือฝั่งนี้คือฝั่งนี้
One one two three woo เอาเดวิดมา
happy มาก
อ่ะคือฝั่งนี้คือฝั่งนี้คือฝั่งนี้ค่ะ อยากคือฝั่งนี้
พอไม่ไหวแล้วพอปวดหลัง
เฮ้ยระวังระวังโบโบ อ่ะมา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  เดี๋ยว เช็ดมือด้วยนะลูก อ่า นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งดีๆนั่งดีๆ one two three ลูกหาหมอ ไปหาหมอได้แล้วค่ะ
ไปลูกค่ะ ถึงคิวแล้ว
ไอ้
หมด
ค่ะ
บีเอากระเป๋าด้วย
เวลาแล้วค่ะ อ่าเดี๋ยวค่ะ ค่ะ
หาหมอค่ะ บ๊ายบาย
หาหมอแล้วค่ะ
กลับมาเล่นมา
บ๊ายบายหน่อยสวัสดีครับ
จ้า
อัญญาไหนโชว์ความสามารถหน่อยสิลูกสวัสดีค่ะทำไง
หน่อย ทุจ้าทุจ้าก่อน
สวัสดีค่ะจ้าก่อนนะ
ทุจ้า งงงงงง
จ้าก่อนเร็ว
คนนี้เขา
จ้า
เออ
สวัสดีค่ะยิ้มหวานให้คุณหมอด้วยลูกยิ้มหวานให้คุณหมอด้วย อัญญายิ้มหวานหน่อยเลยมันกลัว
ต้องให้ของเล่นค่ะ
อ่าแต่ประกบมือสวยเลยเนาะ
ว้าว
ใช่แต่คนนี้ยังยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
ประกบแบบว่าเออ เออ ทำได้ก็เก่งแล้วลูกนะ
คนน้องมันจะเริ่มพยายามออกเสียงเยอะแต่คนพี่ดูท่าทางไม่ค่อยยอมพูด
อ่า อ่านิ่งๆ
จะแค่แอ้ชายนิ่งกว่า
อ่า
แต่ว่าชอบเต้น
อ่า ทั้งคู่ใส่แดนใช่ไหมคะ
ใส่แดน
เอาอะไรเดี๋ยวโบเอาให้เดี๋ยวโบเอาให้อยู่นี่แหละ
แต่คนเล็กอะคนโตอะ
ค่ะ
ตื่นบ่อย
อืม
ตื่นแล้วก็ร้องแบบร้องร้องร้อยเลยอะ
อ่า
เอาอะไร
ไม่ได้ร้องเบาๆอะ
อ่าอ่า
แล้วบางทีก็เอาหลานอีกทีหนึ่งใกล้ๆ
เอาอะไรคะ หนูเอาอะไร
อ่ารู้ว่าใครอุ้มแล้วหลับเร็วคนนั้นอุ้มเลยค่ะเป็นจ็อบเขาเลยเพราะว่ามันจะได้ไม่เสียเวลาเยอะ
เยอะหมดแล้วเนี่ยหมดชั้นแล้ว
มันแบบเขาเลย
คุณหมอตรวจใหม่นะคะ
เก่งมากค่ะ เยี่ยมแกะหมวกออกได้ไหมนะ
แกะหมวก อ่ะหมดเวลาสวยแล้วลูก
โอเค ขอวัดหัวหน่อยนะ โพสสวยนะคะ โอเค สี่สิบจุดห้า อ่ะชูมือขึ้นสองข้างเลยค่ะ
ชูมือวัดวัดอกลูก
เยี่ยม ห้าสิบ
โอ
เยี่ยมโหยทำไมเก่งอย่างนี้อ่ะ
้
อืม
แปลงยากกว่าพี่ๆเยอะเลยค่ะ
บนสี่ล่างสามเป็น ทำไมล่ะลูกทำไมไม่แปรงฟันล่ะคะแปรงฟันไหม ก็จับล็อกอย่างเดียว
ใช่ กว่าจะปั้มให้เขาตอนแรกเนี่ยแปรงพอฟันแปรงเข้าปากได้คือร้องกรีดร้องนะคะกว่าจะสงบเนี่ยเพิ่งมาสงบได้แบบสักเดือนหนึ่งนี่เอง
อ่า อ่าเขาใช้เวลาหนึ่งเดือน
ตลอดเวลาที่ผ่านมาเกือบปีนี่ก็คือกรีดร้องกันตลอด
อ่าผลงานบะหมี่สำเร็จแล้วใช่ไหมคะอดทนกันมาปีหนึ่งสำเร็จแล้ว
ใช่แต่ตอนนี้ก็คือให้แปรงแต่พอเริ่มใช้ยาสีฟันก็เริ่มแบบพอมันมีรสชาติเขาแปลกๆ
อ่า อ่า อ่า
แต่ออยก็จะไม่ได้ใช้ยาสีฟันทุกทุกรอบอะค่ะอาจจะแบบว่าสองสามวันใช้ยาสีฟันทีนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่า
อัญญา
อุ้ยคุณหมอมีอะไรให้เล่นนะ
ยิ้มหวานให้คุณหมอทีนึงสิยิ้มหวานยิ้มหวานให้คุณหมอหน่อยอัญญาเอาไหมยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวานก่อน
เออจริงด้วยต้องมีของเล่นก่อน
อ่ะ
หมุนให้หน่อยนะคะ
หมุนอย่างนี้ลูกอัญญาดู
คุณหมอวัดหัวนะ ใส่หมวกใส่หมวกใส่หมวกสวยค่ะสวย สวยมากเลยสี่สิบจุดห้าหัวโตก่อนนะวัดอกนะคะ ห้าสิบ
แต่ลูกสาวน้ำลายน้อยกว่าลูกชายนะคะ
ลา ดีจังเลยพี่โอพี่รำคาญเขาก็จะคอยแบบเหมือนเก่ง
สองวันได้เลย
สองสามวัน พี่เอามาติดนะครับ
พี่เอามาติด
เหมือนเดิม
อ๋อว่าเป็นเพราะอากาศตอนนี้ที่ฝุ่นเยอะอะ
อ่ะเย็นเย็นใช่ใช่เยอะจริง
โอ้ทำไมล่ะคะ
คุณหมอปั่นหูให้อีกข้างนะ
ดูนิดเดียวเองลูก
สวยมากจมูกนิดเดียว
เอาเงยหน้าเงยหน้าตึ้งตึ้งเงยหน้าหน่อยให้ขี้มูกให้คุณหมอดูขี้มูกหน่อย
ตึ้งตึง
อ่า
คนนั้นอ้าแทนเหรอลูกฮะ
อ่า
มีคนอ้าแทน
เนี่ยมันเม้มปาก
เร็วเร็ว
เหรอ
เก่ง
เร็วเร็ว
อ่าอ่าจริง
มากเลยคนเนี้ย
เอาแล้วฟันฟันข้างหน้าไม่มาแล้วข้างๆมาเหรอลูก
ใช่มาข้างๆแทน
อ่า อ่าโอเคค่ะ แต่ไม่ได้มีความหมายอะไรนะมัน แปดสิบเอ็ด เสร็จแล้
ยังไม่ทันทำอะไรเลยลูก
ว
อุ้ยอุ้ยไอวาไอวาดูนี่ไอวาไอวาครับ
ยังไม่ทัน
โอ้
อื
เขาเลยมองหมอ
ม
เออ
ไม่มีอะไรหมามีอยู่นี่
แปดเอ็ดเท่ากันเลย
ไหนอยากกดเลยกดเลย โอ
กอดไว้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 
้
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอ้โอ
หมดแล้วลูก
เสร็จแล้วลูกเสร็จแล้ว
้เสร็จแล้วลูกหนูอย่าดิ้นค่ะ อัญญา
อัญญา อัญญาอัญญาอัญญาอะไรอะอะไรอะอะไรฮะ
โอ้
หายแล้ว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 ค่ะ
ยิ้มแบบปวดร้าว
ยิ้มแบบเจเจ bye bye ด้วย bye bye ค่ะ ไปแล้วเลย
บ๊ายบายคุณหมอหน่อยบ๊ายบายบ๊ายบา
bye bye จุ๊บด้วยเออ
ย รีบสวัสดีดีกว่าเดินแล้วไปดีกว่าโอ้ปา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 
จะร้องอ่ะโอ้โอ้โอ้เอาไปแล้ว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 